อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วกันเลย ตอนที่ 195 ทักษะแห่งตำนาน ตำนานทองคำ มันฟังดูคล้ายเป็นของดีไม่ใช่น้อย ถัดจากนั้นข้อความประหลาดจึงปรากฏไหลเข้าสู่จิตใจของมู่หลงไห่เถิง คำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬ ตำนาน อำนาจแห่งคำสาปจะทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแรง ยิ่งกำลังทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันเท่าใด ผลลัพธ์ก็ยิ่งเท่าทวีความรุนแรง เมื่อระยะห่างของสองฝ่ายเกินกว่า 20 ระดับ เมื่อนั้นคำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬจะไม่อาจทำงาน รับทราบถ้อยคำอธิบาย คำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬนี้คล้ายจะทำให้ศักยภาพการต่อสู้ของศัตรูอ่อนแรงลง ถัดจากนั้นที่ข้อมูลตัวละครจึงปรากฏตารางทักษะที่มีชื่อเดียวกัน ได้รับอะไรกัน ช่งเจียวหญิงกล่าวถามด้วยความสงสัย มู่หลงไห่เถิงจึงบอกเล่าความสามารถของคำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬโดยละเอียด ลั่วฉวนจึงมองทางมู่หลงไห่เถิงด้วยความประหลาดใจ ทักษะแห่งตำนาน โชคดีแล้ว ทักษะระดับตำนานถึงกับเผยตัวตั้งแต่แรกเริ่มเล่นเกม โชคนี้ออกจะดีเกินไปแล้ว และจากถ้อยคำอธิบายทักษะแม้ว่าไม่สามารถใช้โจมตีโดยตรง แต่สามารถใช้แสดงผลลดทอนกำลังคู่ต่อสู้ได้ดีเยี่ยม ต้องทราบว่าหากเกิดการต่อสู้อันรุนแรงขึ้น ความแตกต่างแม้เพียงเศษเสี้ยวก็มากพอจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ เถ้าแก่ทักษะนี้หาได้ยากเพียงนั้น มู่หลงไห่เถิงเผยอาการประหลาดใจ เพราะจากถ้อยคำของเถ้าแก่หมายความถึงโชคนางดีมากล้น ทุกคนต่างรอคอยคำตอบจากลั่วฉวน เพราะลั่วฉวนกล่าวมันย่อมเป็นข้อเท็จจริงจากผู้สร้างโลกเสมือนจริงแห่งนี้ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ถูกต้องแล้ว ทักษะที่ได้รับโหมดทั่วไปจะแบ่งออกเป็นระดับ เช่นทั่วไป หายาก สุดยอด และตำนาน และโอกาสที่จะได้รับก็ลดน้อยตามสัดส่วน ก็คล้ายการแบ่งระดับชั้นอย่างสวรรค์ โลกา ลึกล้ำ อะไรพวกนี้ในโลกของเรา จีอูฮุยถอนหายใจออก ลั่วฉวนพยักหน้ารับ เข้าใจแบบนั้นก็ได้ ทุกคนต่างมองดูมู่หลงไห่เถิงด้วยความอิจฉา ทักษะระดับตำนาน โชคนี้ไม่ใช่ล้อเล่นเลย พี่ไห่เถิง ทดสอบทักษะนั้นกับข้าดูหน่อยแล้ว เว่ยจิงจูเผยอาการตื่นเต้น ว่าอะไร มู่หลงไห่เถิงชะงักไปครู่ จากนั้นจึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออก เป็นอะไรไป เว่ยฉิงจูยังดึงดัน อย่างไรที่นี่ก็โลกเสมือนจริง ทักษะนั้นไม่ได้ส่งผลให้โจมตีโดยตรง ดังนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลย เถ้าแก่อยู่ที่นี่ด้วย ดังนั้นยิ่งไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ใช่แล้ว พวกเราก็คิดอยากได้เห็น เสียงกลุ่มคนตะโกนเร่งเร้า ลั่วฉวนเพียงรับชม สีหน้าและท่าทีไม่ได้เปลี่ยนแปลง เขาเพียงเงียบกลมกลืนไปกับฝูงชน เอางั้นก็ได้ มู่หลงไห่เถิงถอนหายใจออกอย่างช่วยไม่ได้ ในโหมดทั่วไปทักษะที่ได้รับสามารถประสานรวมโดยตรง และใช้งานออกได้โดยสมบูรณ์ ขั้นตอนการเรียนรู้และฝึกฝนไม่มี ที่มีคือขั้นตอนนำไปใช้ คำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬ มู่หลงไห่เถิงโผลงออกคำเบา แสงสีแดงเข้มปรากฏในดวงตาของนาง หมอกสีดำเริ่มฟุ้งกระจายจากทั่วร่าง อากาศเย็นเยือกปรากฏเป็นผลให้สภาพแวดล้อมกลับกลายเป็นหนาวเย็น กระบวนการเหล่านี้หาได้เผยความผันแปรทางออร่าออกมาไม่ นี่มันอะไรกัน เว่ยฉิงจูเผยสีหน้าแปรเปลี่ยน นางรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังประหลาดที่ปรากฏรอบกายนางจนส่งผลให้อ่อนแรงลง นับตั้งแต่เริ่มจนถึงรู้ตัว นางไม่ทราบเลยว่าโดนอะไรเข้าไปตอนไหน แค่นี้ไม่เห็นรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยน แต่ละคนต่างเผยความสงสัย ลั่วฉวนถอนหายใจ เขาทราบว่าถึงคราวต้องอธิบายอีกแล้ว ลั่วฉวนจึงเดินเข้าไปที่มู่หลงไห่เถิง จากนั้นจึงเปิดหน้าต่างโปร่งแสงลอยที่ข้างกายของนาง มันคล้ายหน้าต่างข้อมูลของเกมออนไลน์ ที่บนแผงข้อมูลโปร่งแสง มันมีข้อมูลของมู่หลงไห่เถิง ทุกคนต่างได้เห็น ข้อมูลเหล่านั้นไม่ได้ต่างอะไรกับพวกเขามาก มู่หลงไห่เถิงประหลาดใจเล็กน้อย ข้อมูลส่วนตัวเช่นนี้ เถ้าแก่นำออกมาให้ผู้อื่นได้เห็นก็ได้งั้นหรือ ตอนที่ 196 ออกสำรวจโหมดทั่วไป ชื่อมู่หลงไห่เถิง เผ่าพันธุ์มนุษย์ ระดับ 4 ค่าประสบการณ์ 10 เต็ม 50 ทักษะคำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬ ไม่เหมือนดังผู้อื่น มีส่วนขยายคำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬ ในแถวคำสั่งที่หน้าต่างแสดงข้อมูลมู่หลงไห่เถิง และระดับของตัวละครขณะนี้ได้กลายเป็น 4 เรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างต้องเผยสีหน้าอิจฉาต่อมู่หลงไห่เถิง ลั่วฉวนเลือกสุ่ม หน้าต่างข้อมูลอีกหนึ่งจึงปรากฏที่ข้างกายเว่ยฉิงจู ชื่อเว่ยฉิงจู เผ่าพันธุ์มนุษย์ ระดับ 0 ค่าประสบการณ์ 15 เต็ม 20 ทักษะไม่มี สถานะอ่อนแรง เมื่อครู่เว่ยฉิงจูสังหารหมาป่าสีเทารวมแล้ว 3 ตัว ดังนั้นจึงได้รับค่าประสบการณ์ 15 แต้ม ส่วนสถานะอ่อนแรงที่เห็นมันเป็นผลจากคำสาปแห่งรัตติกาล หือ มีค่าสถานะด้วย พบเห็นหน้าต่างโปร่งแสงปรากฏข้างกาย เว่ยฉิงจูประหลาดใจ นางยื่นมือออกคิดสัมผัส แต่แล้วมันก็ผ่านไปอย่างไม่อาจจับต้อง หน้าต่างข้อมูลส่วนตัวนี้สามารถตรวจสอบด้วยตนเองได้ และผู้อื่นที่เข้ามาตรวจสอบก็ได้เห็นเช่นกัน ลั่วฉวนอธิบาย แน่นอนว่าหากมีความต่างระดับมากเกินไปจะไม่อาจมองเห็น นอกจากนี้แล้วหากไม่คิดเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว อย่างนั้นก็สามารถตั้งค่าให้มันไม่แสดงแก่ผู้อื่นได้ เป็นแบบนี้นี่เอง ทุกคนคอยรู้สึกโล่งใจ ส่วนว่าทำไมลั่วฉวนสามารถทำให้ผู้อื่นเห็นหน้าต่างค่าสถานะได้ พวกเขาไม่คิดสงสัย เพราะเป็นเถ้าแก่ นั่นคืออภิสิทธิ์ ทุกคนสามารถตรวจสอบหน้าต่างข้อมูลของผู้อื่นได้ เรื่องนี้ทำพวกเขาอยากรู้อยากเห็น แล้วเมื่อใดสถานะอ่อนแรงจึงสิ้นสุด ร่างกายตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไรนัก เว่ยฉิงจูบิดกายเล็กน้อย นางรู้สึกราวกับกำลังจะป่วยไข้ เว่ยฉิงจูบิดร่างกายเล็กน้อย นางรู้สึกราวกับกำลังจะป่วยไข้ เรี่ยวแรงทั้งร่างกายคล้ายถูกผนึก มู่หลงไห่เถิงคิดไปครู่หนึ่ง ไม่กี่นาทีสมควรหายดีแล้ว ไม่นานก็หายดี เว่ยฉิงจูค่อยถอนหายใจโล่งอก พี่ฉิงจูคิดอยากทดสอบพลังของคำสาปแห่งรัตติกาลทมิฬไม่ใช่หรือ ยังไง ตอนนี้ก็ได้รับรู้แล้ว ซ่งชิวหญิงหยอกล้อ เว่ยฉิงจูหน้าแดงก่ำ เป็นข้าไม่ทราบว่ามันทำงานยังไงจึงอยากทราบ กลุ่มคนพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งก่อนจะกระจายตัว หลายคนออกสำรวจรอบบริเวณทะเลสาบ เพราะลั่วฉวนกล่าวเอาไว้ว่าโลกเสมือนจริงแห่งนี้ไม่แตกต่างอะไรกับโลกแห่งความเป็นจริง นอกจากนี้แล้วที่นี่ยังเป็นป่าหนาทึบ ดังนั้นสมควรมีสมุนไพรเติบโต อย่างไรแล้วออร่าพลังงานที่นี่ก็มีอยู่อย่างหนาแน่น ออร่าที่หนาแน่นหมายความถึงเป็นสภาวะอันดีที่สมุนไพรจะเจริญเติบโต ส่วนทางด้านลั่วฉวนนั้น เขานำเก้าอี้ชายหาดออกมาตั้งริมทะเลสาบก่อนจะเริ่มตกปลา เก้าอี้และเบ็ดตกปลานั้นมาจากที่ใดไม่มีใครทราบ เถ้าแก่เป็นใคร ของแค่นี้เอาออกมาแล้วมีอันใดแปลก ทะเลสาบกว้างใหญ่ต่อให้เป็นคนหลายสิบก็ยังสำรวจได้เพียงพื้นที่ส่วนน้อย คณะเว่ยฉิงจูทั้งสามคนเลือกเดินไปยังทิศทางหนึ่ง ระหว่างทางยังพูดคุยเสียงดัง มาที่นี่ทำเอานึกถึงตอนสำรวจเทือกเขาจิ้วเหยาอย่างไรอย่างนั้น เว่ยฉิงจูหันมองรอบด้านราวนึกย้อนความทรงจำ ก็จริง หลินหวานฉวงเผยยิ้มลับ ครั้งนั้นพวกเราเองก็เป็นเช่นนี้ คิดอยากสำรวจทว่าไม่กล้าเข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาจิ้วเหยา ยังจำได้ว่าพี่ฉิงจูนำพวกเราไปค้นหาสมุนไพรลึกล้ำ ครั้งนั้นทำพวกเราตื่นเต้นกันอยู่หลายวันยังไม่หาย ซ่งเชียวหญิงเผยยิ้ม คนทั้งสามอยู่ร่วมกันมานาน แม้ไม่ได้ข้องเกี่ยวทางสายเลือด ทว่าเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดต่อกันกว่าอื่นใด ทันใดนี้เองที่จมูกของเว่ยฉิงจูพลันตระหนักอะไรได้ นางหันมองรอบก่อนจะกล่าว ได้กลิ่นอะไรไหม ทั้งซ่งเชียวหญิงและหลินหวานฉวงต่างพยักหน้ารับ ตอนที่ 197 สามสาวผู้มากับดวง ปลายจมูกซ่งเชียวหญิงกระตุกเล็กน้อย กลิ่นนี้คล้ายจะเป็นสมุนไพร คนทั้งสามต่างมองหน้ากันเอง สมุนไพร ในโลกเสมือนจริงนี้ก็มีสมุนไพรด้วยสินะ สัตว์อสูรก็มีแล้ว สมุนไพรจะมีก็ไม่แปลกกระมัง ไป ไปรับชม เว่ยฉิงจูเผยดวงตาเป็นประกาย ตัดสินใจมุ่งหน้าไป หากเป็นโลกจริงนางคงไม่กล้าตัดสินใจบูมบามถึงเพียงนี้ ทราบกันดีว่ารอบด้านสมุนไพรย่อมต้องมีสัตว์อสูรถูกชักนำมา กระนั้นที่นี่คือโลกเสมือนจริง ตายก็ไม่เป็นไร ดังนั้นจึงไม่มีอะไรให้ต้องหวาดเกรง คนทั้งสามก้มศีรษะลงต่ำตัดสินใจไม่ส่งเสียง ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าไปตามทิศทางต้นตอของกลิ่นสมุนไพรที่ลอยมา ในที่สุดก็พบ เบื้องหลังกลุ่มแมกไม้หนา ทั้งสามได้พบต้นไม้เล็กที่สูงไม่ถึงเมตร ต้นไม้น้อยรูปลักษณ์ค่อนข้างโดดเด่น ใบของมันเปรียบดั่งดวงดาว ที่กิ่งไม้ยังเผยผลไม้สีแดงสามลูกขนาดเท่านิ้วมือ กลิ่นหอมเย้ายวนไหลเวียนมาไม่ขาด ค้นพบสมุนไพรสวรรค์ ผลไม้ดารา ใบไม้ของต้นไม้ตรงหน้าคล้ายดวงดาว ซึ่งค่อนข้างเหมาะสมกับชื่อ ทั้งสามไม่เคยได้ยินนามเช่นนี้มาก่อน อีกทั้งโดยรอบต้นไม้ไร้ซึ่งบรรยากาศคุกคามใด ทั้งสามเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้น้อยอย่างระแวดระวัง มีสามผล แบ่งกันคนละสามผล เว่ยฉิงจูตัดสินใจ ซ่งเจียวหญิงและหลินหวานฉวงต่างพยักหน้ารับ ถัดจากนั้นทั้งสามจึงคว้ากันไปคนละลูก พริบตานี้เองที่ต้นไม้น้อยได้สลายกลายเป็นเถ้าธุลี ราวกับผ่านกาลเวลามายาวนานนับหมื่นปี ปรากฏการณ์ที่เผยออกสร้างความตื่นตะลึงให้แก่คนทั้งสาม โดยไม่คิดลังเลคนทั้งสามเข้ากัดกินผลไม้โดยตรง ผลไม้นี้ขนาดราวนิ้วมือ หวานหอมเปรี้ยว รสชาติค่อนข้างดี เว่ยฉิงจูลิ้มรสพร้อมเผยสีหน้าพึงพอใจต่อรสชาติ รับประทานผลไม้ดาราเพิ่มทุกค่าสถานะ1 ใน 10 เสียงหนึ่งได้กล่าวดังขึ้น เว่ยฉิงจูขมวดคิ้ว สีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อย นางหันมองคนทั้งสอง พวกเจ้าได้ยินเสียงอะไรหรือไม่ ซ่งเจียวหญิงและหลินหวานฉวงต่างพยักหน้ารับ ซ่งเจียวหญิงขมวดคิ้วก่อนจะกล่าว เหมือนว่าเมื่อใดที่กินผลไม้นี้เข้าไป ทุกค่าสถานะที่มีจะเพิ่มขึ้น เป็นเช่นนั้น หลินหวานฉวงพยักหน้ารับ ทุกค่าสถานะเพิ่มขึ้น1 ใน 10 เว่ยฉิงจูกำหมัดแน่น นางรับรู้ถึงกำลังที่เพิ่มขึ้น1 ใน 10 มันเป็นความรู้สึกที่รับรู้ได้อย่างชัดเจน แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ง่ายดายเช่นนี้ ซ่งเจียวหญิงรู้สึกถึงกำลังในร่างกายที่เพิ่มขึ้น สีหน้าอดไม่ได้ที่จะเผยอาการประหลาดใจ หากโลกแห่งความจริงเพิ่มพูนกำลังได้เช่นนี้ก็คงดีไม่น้อย ลั่วฉวนที่ตกปลาอยู่พลันตระหนักได้ สายตาหันมองไปยังทิศทางที่คณะของเว่ยฉิงจูทั้งสามยืนอยู่ เขาทราบว่าค่าสถานะจะเพิ่มขึ้นเมื่อกินผลไม้ดาราเข้าไป รอยยิ้มอ่อนจางปรากฏที่มุมปากลั่วฉวน โชคดีกันไม่ใช่น้อย โหมดพักผ่อนไม่ต่างอะไรกับโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นมันย่อมต้องมีสมุนไพรวิเศษทั้งหลายคงอยู่ แน่นอนว่ารอบสมุนไพรวิเศษย่อมต้องมีสัตว์อสูรคุ้มกัน กระนั้นทะเลสาบแห่งนี้คือพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นแก่ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเยือน สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งทั้งหลายในละแวกล้วนถูกขับไล่ออกไปอย่างไม่อาจเข้าใกล้ เพราะเหตุนั้นคณะของเว่ยฉิงจูจึงโชคดีเช่นนี้ได้ หากเป็นสถานการณ์ปกติ อย่างน้อยก็ต้องมีสัตว์อสูรสัก 40-50 ตัวอยู่เฝ้าสมุนไพรวิเศษระดับสวรรค์ และนั่นคือกำลังที่เทียบได้กับขอบเขตคืนต้นกำเนิด หรือทดสอบเต๋า กลุ่มผู้เล่นเพิ่งมาเยือนกล่าวได้ว่าเพิ่งตั้งไข่ที่ได้รับตักตวงช่วงนี้คือของขวัญก่อนเผชิญหน้ากับความเป็นจริง
โอเคครับ ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะลงหานเส้นแบบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอกับเถ้าแก่อีก 3 ตอนนะครับพรุ่งนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับวันพรุ่งนี้โอเคครับ see you again.